จะมารีวิวเจ้า GAN สิบสาม FX
กดตรงนี้แล้วก็เปิดออกมานะครับ นี่
อุ้ย
เฮ้ยมาแล้วรูบิกอุ้ยแต่เบานะ เอ้ยผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยทุกคนแกนลูปมาให้ด้วยครับ
ยังไงครับ
สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็เดี๋ยวผมคิวนะครับแล้วบอกเลยว่านี่ครับมากับลุคใหม่ครับ นี่บอกเลยครับ
ใช่ครับลุคใหม่นี่คือเสื้อแบบว่า
คือ
เอ็น บี เอ นะครับแล้วผมปัดปัดแบบนี้นะครับผม
<laughs> ถูกต้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี่
ฮะ อ๋อนี่นี่นี่โอเคนี่ขาแว่นตัวใหม่แข็งแรงกว่าเดิมครับ
นี่ อืมใช่ ถูกต้องครับไม่ตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี่
อ่า ฮะ อ๋อเดี๋ยวดูสิเหาหายแล้วครับไม่มีเหาแล้วนะครับฮะ
ไม่ใช่เอาดีๆเอาดีๆ
เป็นไรครับ
ก็คือผมเนี่ยเดินผ่านหน้าบ้านคนอื่นอะแล้วเขาทาสีอยู่ปรับปรุงบ้านแล้วสีมันตกมาใส่หัวผม
อ๋อสีตกใส่
<laughs> ใช่เดี๋ยว
เอาไม่ใช่เอาเอาคุณเอาสาระมั่งไม่ได้โดนสีตกใส่แต่อากาศช่วงนี้ร้อนไงสี่สิบกว่าองศาแล้วโดนแดดเผาไงผมเลยกลายเป็นสีนี้
อ่าฮะ ไม่เอาดีๆดิ
ฮะ โอเคเขาไปปิดเทอมเขาอยากเปลี่ยนสีผมก็เลยจัดให้เขาครับคลิปล่าสุดที่พ่อก๊อฟดวลกับ
โอ้ย
ikq ครับแพ้เขานะครับทำให้พ่อก๊อฟขมปีเขาบอกว่าอยากได้อะไร
อ่ะ อยากได้ GAN สิบสาม maglev FX ถ้าผมชนะผมขอ GAN สิบสาม FX
แค่สิบสามมีแล้วยังขอ FX อีกพ่อก๊อฟก็ไม่รู้จักก็เลย
มันเป็นรุ่นใหม่
อ๋อก็เลยไปกดสั่งมามันก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า GAN สิบสาม FX พ่อก๊อฟก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันต่างกับรุ่นแกนสิบสามยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ มันเป็น maglev FX เนี่ยทุกคนมัน
อ่ะแล้วตัวเก่า maglev ไหม
maglev เหมือนกัน
แต่เพิ่ม FX มานะไม่รู้มันย่อจากอะไรนะกล่องก็คล้ายๆอันเดิมไหมนี่คิวดูกล่องกล่องก็ประมาณนี้เนาะ
ไม่ครับเอาตรงๆก็คือกล่องคล้ายๆแบบเดิมสีโทนเดิมๆแต่ว่าอันเนี้ยมันจะออกแนวน้ำเงินหน่อยนะแต่ว่ากล่องเดิมจะเป็นแบบสีแบบแดงม่วงแล้วมันก็แบบมันแบบเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
โอเคเรามาแกะเลยเนาะ
อ่าได้มันมีอะไร
มันมีอะไร
ผมก็สงสัย
ผมก็สงสัย
มันมีอะไร
พอแล้วอ่ะเรามาแกะกันเลยนะคิวนะ
ได้ครับแต่ว่าผมบอกเลยนะอันเนี้ยคือมันจะเปิดแบบอย่างนี้นะทุกคนเปิดเหมือนกล่องแกนปกติเพราะว่า
อ่ะ อ่ะปกติมันจะเปิดพิเศษนะสิบสาม
มันมันจะเปิดแบรออกมาอย่างนี้
อ่ะจะมีภาพขึ้นให้นะว่ามันเปิดยังไงนะ
<laughs> เอ้ย
อ่านี่เปิดเหมือนพวกแกนสิบเอ็ดสิบสองนะหุ้ย่
นี
โหในกล่องก็มีแบบแนวกลไกเหมือนเดิม
<laughs> อ๋อ
อ่ามันมีจริงๆนี่กลไกเนี่ยเห็นไหมนี่อ่าโอเค
ใช่ใช่อ๋อใช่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  อ่าส่วนอันนี้นี่จะเป็นใบเอาไว้
ก็เป็นการ์ดสะสมเหมือนเดิมเนาะ
สะสมใช่แล้วก็ในกล่องไม่มีอะไรแล้วจะมีกล่องอุปกรณ์แล้วก็กล่องรูบิกก็เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องอุปกรณ์กันครับ
อ่าในกล่องมีอะไรแถมมั่ง
น่าจะมีเหมือนเดิมนั่นไงว่าแล้วนี่บอกเลยครับถุงผ้า เฮ้ยเพิ่มเติมแถมกลิ่น
ไหนดูดิ อืมเอ้ยนึกว่าเขาเล่นมุกนี่กลิ่นกลิ่นแบบแปลกใหม่จริงนะ
ไม่ได้สูบยาสูบถุงผ้ากล่องแกนแบบนี้
แต่ของแกนที่พ่อก๊อฟชอบนะคือมันหรูหราวัสดุอะไรของเขาทำมาดีครับ
ใช่แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือนะผมเปิดได้เลยไหม
อ่าเปิดเลยครับโอ้คู่มือใหญ่มาก
เนี่ยคู่มือ
เฮ้ยเขาบอกอะไรมั่งอะคิว
บอก เอฟ ทู แอล โอ แอล พี โอ แอล
เนี่ยเขาก็บอกวิธีปรับต่างๆมีมีการลูปนะหยอดน้ำยา หมุนไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าหมุนทางซ้ายแน่นขึ้นทางขวาหลวมลงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บอก notation ของรูบิกเนี่ยทุกคน
อ๋อเออแล้วสอน ซี เอฟ โอ พี ด้วยนะ
อืม ใช่ครับ
อ่าโอเคครับอีกอันหนึ่งก็จะบอกพวกวิธีปรับแบบนี้นะฮะ
อ่ะ
ikq ดูที่ตัวรูบิกครับ
อ่ะ ได้ครับ นี่ แต่อย่างแรกกล่องก็คือเหมือนกับ GAN สิบสามเลยนะทุกคนนี่ กดตรงนี้แล้วก็เปิดออกมานะครับ นี่
อุ้ย
เฮ้ยมาแล้วรูบิกนี่ครับทุกคน อ๋อ อันนี้เป็นแบบผิวด้าน เฮ้ย หุ้ยแต่เบานะแต่เบา
ไหนขอดูหน่อย
เบา
อ๋อเบากว่าเดิมเหรอ
ใช่ อันนี้คือ GAN สิบสามนะทุกคน อันนี้ GAN สิบสามก็ว่าเบาแล้วนะ อันนี้เบากว่าอีกอะ GAN 13 maglev FX เนี่ยเขามีแต่แบบผิวแบบ frosted นะทุกคนก็คือมันผิวด้าน
อ๋อเป็นผิวด้านทั้งคู่นะแต่ว่า FX นี่จะเบากว่าเฉดสีก็เหมือนเดิมนะ
อืมถูกต้อง เดี๋ยวลอง อืม เฉดสีก็ เฮ้ย บิดดีเนี่ย ตามสไตล์แกนนะครับ สวยงาม
ลูกราคานี้ต้องบิดดีอยู่แล้ว
อ่ะ
อ่า
เฮ้ย ทุกคน first turn แบบ มันดูนุ่มๆอ่ะ
อืมฟังเสียงแล้วนุ่มอ่ะ
มันดูนุ่มๆเหมือนนะ เหมือนแกนเขา lube มา เอ้ย ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยทุกคนแกน lube มาให้ด้วยครับ
ยังไงครับ
และแถม lube มาเยอะแล้ว
เราจะรู้ได้ว่าเขาหลูบมาให้ไม่ให้
ดูครับ น้ำยา
อ๋อมีน้ำยาเยิ้มๆมาเหมือนเขาปรับแต่งมาให้แล้วเหรอ
ใช่ครับ ใช่เฮ้ย อันนี้ผิวสัมผัสแบบนุ่มๆนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ลูกนี้ปรับแรงแม่เหล็กไม่ได้ทุกคน
อันนี้ไม่มีที่ปรับเหรออันล่างอันล่างที่ปรับอยู่อันล่าง
ไม่มี
อ๋อไม่มีลูกนี้ปรับไม่ได้นะเนี่ย
ใช่ครับ
สิบสามลูกเดิมจะมีที่ปรับตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมแล้วลูกนี้เป็นไงครับ
ไม่มีครับ นี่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 
ไม่มีที่ปรับจริงๆด้วยอันนี้ นี่เฉดสีก็สวยงามสไตล์แกนตามมาตรฐานนะดูดิ
ใช่ครับ
โลโก้เด่นชัดมาก
โอ้ cutting โอ้ยดูนี่ครับ cutting reverse นี่คือสบายมากทุกคนนี่เฮ้ย
แต่ที่เห็นชัดๆเลยมันมันมันเด้งกลับเนาะ
คือมันดูดมันเด้งกลับใช่ทุกคนมันดูดกลับ ส่วนอันเนี้ยผมรู้สึกว่าที่น้ำหนักมันเบากว่า เพราะว่าแม่เหล็กมันน้อยกว่า
เอามีแม่เหล็กน้อยลงเหรอ
ใช่แม่เหล็กน้อยกว่าก็ดูมา
รู้ได้ไง ไม่เขาบอกงั้นเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคคุณไม่มั่วนะ
ไม่มั่วครับไม่มั่วไม่มั่ว
อ๋อโอเคโอเคครับ
นี่ข้างในจะเป็นสีแบบนี้
สีใสๆ
สีใสๆนะทุกคน
อันเก่าก็ใสๆปะ
ใช่เป็นสี primary นะทุกคน
ก็คือไม่ค่อยต่างกับอันเก่าเลยนะต่างที่แบบปรับแม่เหล็กไม่ได้ตรงตรงชิ้น
primary
corner ใช่ไหม
อ่ะถูกต้องครับ
อ่าโอเคครับ
ส่วนต่อไปก็คือการปรับตรงแกนกลางนะ เพราะรูบิกลูกนี้ปรับแรงแม่เหล็กไม่ได้
นี่ นี่ข้างในเหมือนเดิมเดะสีฟ้า
ปรับเหมือน GAN สิบสาม maglev เลยนะทุกคน ใช้ที่ปรับที่เขาให้มานะ
ในกล่องเขาแถมเหมือนคล้ายๆที่ซิมการ์ดอะเวลาที่เราเอาซิมการ์ดออกมา
อืม ที่แงะออกเหรอครับ
อ่าเป็นอย่างนี้ แล้วก็เสียบมาในกล่องแบบมีที่เก็บแบบนี้เลยอันอันอันเก่าก็เป็นแบบนี้ปะเหน็บไว้แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่าเนี่ยเพื่อการสูญหายปุ๊บเขาเหน็บไว้นี่ครับ
ลูกนี้ผมรู้สึกว่าอยู่ในขั้นแบบปานกลางนะทุกคนปานกลาง
แม่เหล็กไม่ได้แรงมากหรอ
ไม่ได้แรงไม่ได้แรง
ไหนเขาเขาดูยังไงอ๋อมันไม่ได้แรงแต่ว่ามันโอเคเลยนะสำหรับพ่อดูดิ
ใช่
ชอบตรงที่มันแบบเหมือนดีดกลับเวลาหมุนยังไม่หมดมันดีด
อืมแต่จริงๆนี่ก็คือมันดีดกลับนะถึงมันแบบถือว่า
เขาเรียกว่า auto อะไรนะ
auto อะไรนี่ทุกคน
อ๋อ
ถึงเวลาแล้วที่จะมาลองแก้นะทุกคนแต่คลิปนี้เราให้ว่าเขาแก้เดี๋ยว
อือหือจะนานนะ
<laughs> ตอกย้ำตอกย้ำ
อ่ะไหนลองดูซิว่ามันเป็นยังไง
อ่ะได้ครับ
อ่ะเขาจะให้พ่อกอล์ฟแกพ่อกอล์ฟเล่นเป็นแล้วนะอ่าแต่จะเล่นประมาณเกือบสองนาทีนะ
เฮ้ย ทุกคนผมลืมบอกเลยก็คือ
อ่า
ลูกนี้เหมือนบิดแบบ smooth อะ smooth
แต่ลูกเดิมก็ smooth อยู่แล้วไหมไอ้ smooth อ่ะ
ลูกเดิมก็คือ
แกนมันดีอยู่แล้วแหละแต่อยากรู้มันต่างกว่าเดิมเยอะไหม
ไม่ เหมือนลูกเนี้ย lock up จะน้อยกว่า
อันเก่ามี lock up ด้วยเหรอ
มี
อ๋อ
lock up มันเยอะหน่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าลูกนี้
อ่าไหนลองเนี่ยลองบิดลูกเก่าดิเนี่ย
ดีครับ
เผื่อคนที่แบบยังไม่มี GAN สิบสามแล้วอยากได้ GAN สิบสามได้รู้ว่าควรซื้อสิบสามหรือซื้อ FX นะ
คือสิบสามนี่คือ feel กรอบๆนะทุกคน
อ่า
ส่วน FX เนี่ยเป็น feel กรอบเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยเขา lube มาหย่อนน้ำยามานะ
อ่าถ้าสิบสามนี่หย่อนเหมือนกันแล้วมันต่างกันไหม
แต่ ต่างอยู่นะก็คืออย่างแรกเลยลูกเนี้ย lock up น้อยกว่า
อืม
ส่วนลูกนี้จะมีการติดขัดที่มากกว่านะทุกคนของ maglev เนี่ย ดูไม่ดูลูกเหรอ <laughs> ไม่ใช่เลบอน ไปเข้าไป รอบนี้น่าจะช้าดูช้าแล้วทุกคนดูครับขาล้อเหลืองยังไม่เสร็จอ่ะโอ้โห
อย่าอย่าดูถูกกันให้กำลังใจกันครับ
เละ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 เอ้ย เอ้ยขาล้อเหลืองเสร็จแล้วทุกคนอ่ะต่อไปกำลังเก็บขาล้อมขาวแล้วก็เก็บชั้นที่หนึ่ง เก็บเลยอ่า แล้วก็พวกเขากำลังเก็บชั้นที่สองนะทุกคน <laughs> ดูหน้าเขาทุกคน
อืม
วิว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 
อย่าแกล้งคิว
วิวก็เห็นนิ่งอ่ะเห็นนิ่ง
มีสมาธิอยู่ครับ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยชั้นสองเสร็จแล้วถือว่าไวเนี่ยนิ่งนิ่งนิ่ง
อย่ากวนสมาธิครับ
ขอโทษครับ ห้าเหลืองเต็มแล้วเฮ้ยเก่งอ่ะ
เฮ้ยอย่ากวน
เฮ้ยตอนนี้ยังไงสู้จบครับเฮ้ยสู้จบปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลังสองวนขึ้นขึ้นปัดหลาได้ได้ได้
โอ้ยสถิติใหม่หนึ่งนาทียี่สิบห้าวิ
อะไร เออ เปิดตัวเมนคิวอะป้าครับ
แกสิบสาม เอฟ เอ็กซ์ ครับ
<laughs>
พี่คอปเล่นแล้วมันมันลูกนี้ดีมากเลยอ่ะ
อืมถูกต้องครับ
มันพอเล่นปรับตัวแล้วแบบลูกมันไวอ่ะเพราะฉะนั้นขอดู
อ่า
อิคคิวแก้หน่อย
ได้
อ่าตอนนี้ครับกำลังทำคอร์สครับผม
เสร็จแล้ว
อ๋อเหรอเฮ้ยคอร์สเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอยากควรเก็บ เอฟ ทู แอล คู่แรกยังไม่เสร็จเลยได้แล้วเล่นแบบร้านนี้เราจะแบบแนวบิดช้าๆนะทุกคนเพราะว่าให้มันรู้ feeling ที่แท้จริงนะอ่าแล้วก็เก็บหน้าเหลืองนะครับเสร็จแล้วปึ๊บปึ๊บชึบชึบหน้าเหลืองเสร็จแล้วแล้วก็สู่จบนะทุกคนปึ๊บปึ๊บโอ๊ยปึ๊บเหนียวทุกคน
โอ้ยี่สิบเจ็ด
ไม่
ทำไมเล่นอ่อนจังอะ
<laughs> ก็เล่นไปแบบช้าๆอย่างนี้
ขอแบบ speed หน่อยทีได้เท่าไหร่
อ่าโอเคโอเค
โอ้โหเล่นอ่อนมากยี่สิบเจ็ดวิ
ไม่
เล่นมาเจ็ดเดือนได้ยี่สิบเจ็ดวินี่สำหรับพ่อก๊อฟถือว่าล้มเหลวนะครับ
<laughs> สามฟังเริ่ม ปึ๊บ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 เล่นแบบเล่นแบบ ชิว หน้าบนเต็มแล้วก็อันนี้จื้อปื๊บปื๊บปื๊บ
ยี่สิบสี่
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ดีกว่าเดิมเท่าไหร่ครับเล่นมาเจ็ดเดือนได้ยี่สิบสี่วิเพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยแบบนี้แบบนี้ถือว่าอ่อนไหมมาสรุปลูกนี้กันครับพี่คิวลูกนี้เล่นแล้วเป็นยังไงครับ
เป็นลูกที่ดีมากผมบอกเลยใครจะซื้อแกนสิบสามอ่ะให้คุณคิดดีๆก่อนเพราะ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยราคาถูกกว่านะทุกคนแล้วผมบอกเลยนะว่าลูกนี้เป็นลูกที่แนะนำเลยนะทุกคนแล้วก็ลูกนี้เนี่ยเป็นลูกที่ทำสถิติใหม่อ่ะไปทั้งลื่นนุ่ม lock up น้อยลงแล้วก็แบบมีความ smooth ที่ดีขึ้นแล้วก็แกนนี่แบบ loop มาแบบเน้นๆเนี่ยทุกคนดูน้ำยาเยิ้มเลยอืมเต็มสิบลูกนี้ผมให้สิบครับ
จริงพ่อก็ให้สิบแล้วเพราะแกนต่อให้เล่นเก่งไม่เก่งอ่ะแต่มันดูแพงอ่ะดูวัสดุเลยมันดูพรีเมียมแล้วก็ดูทนทานด้วยเดี๋ยวลองใส่ถุงก่อน
เมื่อใส่เลยท้ายคลิปเนี่ย
คนที่เพิ่งเล่นเนี่ยเขาต้องเก็บรักษาให้ดีเนี่ยใส่ถุงปุ๊บนี่บอกเลยนี่เมนคิวพ่อกอล์ฟเองครับผม
อ๋อ <laughs> ไปงานแข่งนี่ใช้ลูกนี้เลยนะ
โอเค เดี๋ยวแข่งเดี๋ยวพวกพี่จาชั่นเขาจะไม่ได้เกิดอะดิ
เอ้ย
เดี๋ยวพวกพี่ทัมมี่เขาจะแบบไม่ได้เกิดไง
อ๋อ
คือเขาเล่นเร็วเขาเด่นไงแต่นี้อาจจะบิดจนแบบรูบิกแตกอ่ะ อ่า
<laughs>
นี่ก็คือ GAN สิบสาม FX ที่พวกเราเอามารีวิวนะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ
อ่าใช่ครับโอเคก็ถ้าใครชอบนี้แล้วฝากกด
ไลค์กดติดตามให้ อิคคิว กับเลบอนด้วยนะครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆให้ด้วยนะครับ โอเคสวัสดีลาก่อนครับบ๊ายบาย
ไม่เอาอันนี้ชนไม่เอาอันนี้
โอเคโอเค
เอาแกนชน